ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานมุ่งหน้าเข้าไปในกลางเมืองหมาป่าวายุ ที่นั่นเขาพบเห็นมหาปุโรหิตและเจ้าเมืองหมาป่าวายุกำลังต่อสู้กับอสูรเสือดาวชาหลิง ซึ่งขณะนี้ในมือของมหาปุโรหิตกำลังถือหัวใจหมาป่าวายุเอาไว้ ตอนที่ 57 ถ้าเจ้ายังบีบบังคับข้า ข้าจะระเบิดหัวใจหมาป่าวายุ นอกจากเจ้าแล้ว บรรดาอสูรเสือดาวที่เจ้าพามาด้วย พวกมันทั้งหมดจะต้องตาย ความขัดแย้งระหว่างอสูรเสือดาวและอสูรหมาป่าวายุจะไม่มีวันจบสิ้น มหาปุโรหิตตะโกนเสียงดัง แสงแห่งความกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของชาหลิง มหาปุโรหิตแห่งเมืองหมาป่าวายุพูดถูก ถ้าหัวใจหมาป่าวายุระเบิด พลังการระเบิดที่รุนแรงมหาศาลอาจจะฆ่าเผ่าอสูรทั้งสองเผ่าได้ทั้งหมด และการแก้แค้นก็จะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ ชาหลิงไม่เคยคิดเลยว่าในเมืองเล็กๆแห่งนี้จะมีหัวใจหมาป่าวายุอยู่จริงๆ ก่อนหน้านี้เขาตั้งใจที่จะฆ่าทุกชีวิตในเมืองนี้เพื่อแก้แค้นที่พวกมันลักพาตัวลูกอสูรเสือดาวจากเผ่าของเขาไป แต่เมื่อเห็นมหาปุโรหิตนำหัวใจหมาป่าวายุออกมา เขารู้ว่าหัวใจหมาป่าวายุมีพลังมากเพียงใด และเมื่อถึงเวลานั้นจะเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างสองเผ่าพันธุ์ขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชาหลิงตะโกนด้วยความโกรธว่า หยุด อสูรเสือดาวทั้งหมดหยุดการโจมตีทันที ในขณะที่ถังซานซึ่งอยู่ไกลออกไปกำลังสังเกตทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ หัวใจหมาป่าวายุคืออะไรกันแน่ ความอยากรู้อยากเห็นของถังซานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วเมื่อมหาปุโรหิตชูหัวใจหมาป่าวายุขึ้นสูง จิตใจของถังซานก็รู้สึกหวาดกลัวต่อพลังของหัวใจหมาป่าวายุอย่างไม่ทราบสาเหตุ ราวกับว่าสิ่งนี้สามารถคุกคามชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจน ในขณะเดียวกัน ตราประทับสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุในตัวเขาก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อมองผ่านเนตรเหยี่ยวประสานจิต เขาสัมผัสได้ว่า ตราประทับสายเลือดอสูรหมาป่าวายุอยากเข้าไปหลอมรวมกับหัวใจหมาป่าวายุ หวังเหยียนเฟิงไม่เคยเล่าเกี่ยวกับหัวใจหมาป่าวายุ แต่เมื่อเห็นว่าอสูรเสือดาวเกรงกลัวต่อมัน สิ่งนี้น่าจะมีความสำคัญต่อสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุอย่างแน่นอน ขณะนี้การต่อสู้ในเมืองหมาป่าวายุค่อยๆหยุดลง และถังซานก็ไม่สามารถหาจังหวะโจมตีเพื่อดูดซับพลังได้อีก แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เขาก็ดูดซับพลังสายเลือดของทั้งอสูรเสือดาวและอสูรหมาป่าวายุอย่างต่อเนื่องไปได้ 7-8 ครั้ง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 160 ลมหายใจ ถังซานตั้งใจที่จะออกไปจากที่นี่อย่างเงียบๆ แต่เขารู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับองค์กรไถ่ถอน องค์กรนี้คาดการไว้ว่าอสูรเสือดาวจะไม่สามารถทำลายเมืองหมาป่าวายุได้ เพราะถ้าหากเมืองหมาป่าวายุถูกทำลายจริงๆ พวกเขาทั้งหมดในฐานะข้ารับใช้ของเผ่าอสูรหมาป่าวายุจะต้องถูกฆ่าตายเช่นกัน และถ้าไม่ใช่เพราะหัวใจหมาป่าวายุ เมืองหมาป่าวายุคงจะพังพินาศไปแล้ว และการวางแผนเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าองค์กรไถ่ถอนมีข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับทั้งสองเผ่าพันธุ์ อสูรเสือดาวชาหลิงกล่าวด้วยเสียงเย็นชาว่า การที่เจ้านำหัวใจหมาป่าวายุออกมา ไม่ได้หมายความว่าพวกข้าจะล้มเลิกการช่วยเหลือลูกอสูรเสือดาวที่พวกเจ้าลักพาตัวไป ความแค้นของเราจะไม่จบเพียงแค่นี้แน่ เผ่าอสูรหมาป่าวายุของเจ้าจะต้องถูกลงโทษ มหาปุโรหิตถอนหายใจอย่างสิ้นหวังและกล่าวว่า ข้ารู้ว่านี่เป็นความผิดของเรา แต่พวกเจ้าก็ฆ่าพวกเราไปมากมาย ข้าสามารถคืนลูกอสูรเสือดาวที่รอดชีวิตได้ หากเจ้ายอมถอนตัวกลับไป ชาหลิงพูดอย่างโกรธเคืองว่า เพียงแค่นั้นหรือ เจ้าไม่รู้เลยเหรอว่าพวกเจ้าได้ทำอะไรลงไป ถ้าเจ้าไม่ยอม ข้าจะทำลายเมืองหมาป่าวายุทั้งหมด และจะไปขอความเป็นธรรมที่ศาลบรรพบุรุษ เจ้าคิดว่าพวกข้ากลัวเผ่าอสูรหมาป่าวายุของเจ้างั้นหรือ มหาปุโรหิตกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่า ได้ พวกข้ายอมรับผิด จากนั้นก็หันไปมองเจ้าเมืองหมาป่าวายุแล้วกล่าวว่า ฟงเซียง ข้าขอประกาศในฐานะมหาปุโรหิตของเมืองหมาป่าวายุ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองหมาป่าวายุ เจ้าไม่ใช่หัวหน้าของเผ่าเราอีกต่อไป เรื่องใดๆที่เจ้าได้ทำเอาไว้ ไม่เกี่ยวข้องกับเมืองหมาป่าวายุ นับแต่บัดนี้ ฟงเซียงตกตะลึง ท่านมหาปุโรหิต มหาปุโรหิตตะโกนอย่างโกรธเคืองว่า เจ้าอยากทำให้เมืองหมาป่าวายุทั้งหมด พังพินาศเพราะความโง่เขลาของเจ้าอย่างนั้นหรือ รีบออกไปซะ ฟงเซียงดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง มันกัดฟันแล้ววิ่งออกไป ชาลิงกำลังจะพุ่งตัวติดตาม แต่ทันใดนั้นก็ปรากฏกำแพงลมขวางทางไว้ ชาหลิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทำแบบนี้เจ้าหมายความว่ายังไง มหาปุโรหิตกล่าวด้วยเสียงเย็นชาเช่นกัน ข้ารู้ว่าลูกอสูรเสือดาวยังมีชีวิตอยู่ เจ้าควรไปช่วยเหลือก่อน ชาหลิงหลีตาลงอย่างจับผิด แต่ตอนนี้ฟงเสียงวิ่งออกไปไกลกว่า100 เมตรแล้ว เจ้าเล่ห์นักนะ ชาหลิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันยังมีความเกรงกลัวต่อหัวใจหมาป่าวายุอยู่มาก หากสิ่งนี้ระเบิดขึ้นมา แม้แต่มันที่เป็นถึงอสูรระดับ7ก็จะได้รับบาดเจ็บสาหัส และความรับผิดชอบในการก่อสงครามของสองเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ก็จะตกไปอยู่ที่มัน ข้าให้เวลา100ลมหายใจ ข้าจะไม่ออกตามล่า แต่หลังจากนั้นหากเจ้ายังจะหยุดข้าอีก ข้าจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ หลังจากพูดจบ ชาหลิงก็สั่งให้อสูรเสือดาวทั้งหมดถอนตัวออกจากเมืองหมาป่าวายุ มหาปุโรหิตยังคงยืนถือหัวใจหมาป่าวายุอยู่เงียบๆ ในขณะที่อสูรเสือดาวถอนตัวออกจากเมืองหมาป่าวายุ มหาปุโรหิตรู้ดีว่า หากหัวใจหมาป่าวายุระเบิด พวกอสูรหมาป่าวายุทั้งหมดในเมืองจะต้องตาย 100 ลมหายใจก็น่าจะเพียงพอให้ฟงเซียงหลบหนีไปได้ไกลแล้ว แม้ว่าอสูรเสือดาวจะวิ่งเร็วเพียงใด แต่ฟงเซียงรู้จักสภาพแวดล้อมรอบๆนี้เป็นอย่างดี หากเขายังไม่สามารถหนีได้ นั่นก็ต้องถือว่าเป็นความโชคร้ายของเขาเอง ส่วนหลังจากนั้นฟงเซียงจะเป็นอย่างไร มหาปุโรหิตไม่สามารถระบุได้ ต้องรอการตัดสินจากศาลบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ถ้าฟงเซียงสามารถหนีรอดไปได้ การหลบซ่อนตัวอาจจะเป็นทางเลือกที่ดี แล้วค่อยกลับมาอีกครั้งเมื่อเรื่องทุกอย่างสงบแล้ว ชาหลิงมองไปที่มหาปุโรหิตด้วยดวงตาหลีเล็ก แม้ว่าเจ้าจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่การที่เจ้าสามารถควบคุมหัวใจหมาป่าวายุได้ แสดงว่าเจ้ามีสายเลือดที่บริสุทธิ์มาก ทำไมเจ้าถึงเลือกมาอยู่ที่นี่ เจ้าเป็นใครกันแน่ มหาปุโรหิตไม่ตอบคำถาม แต่กล่าวอย่างเยือกเย็นว่า ถ้าข้ามีพลังเหมือนในอดีต เจ้าคิดว่าเจ้าจะมาคุกคามข้าได้ง่ายๆเช่นนี้หรือ ชาหลิงหยุดชะงักไปชั่วครู่ ขณะที่มองไปที่ใบหน้าที่เหี่ยวย่นของมหาปุโรหิต ดูเหมือนว่าเขาจะคิดอะไรบางอย่างได้ แต่ก็ไม่พูดอะไรออกมา และเริ่มนับจังหวะ100ลมหายใจอยู่เงียบๆ